มาครับรอบนี้แก้มือ จากตาที่แล้ว เอาใหม่เอาใหม่ เอาเมื่อกี้พะวงขวาเกินไป มา
ตา
ตอนนี้
ย
ตอนนี้ไม่พลาด เพราะเราเรียนรู้แล้ว
เอาระดับง่ายก่อนทดสอบ
อันนี้ก็ง่ายแล้วนะ ง่ายกว่านี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
We draw the Zeds.
นี่แน่
ก๊อกก่อน
ก็ก่อน มาขึ้นบันไดกัน
This.
อ๋อมาแล้ว มีเพื่อน
Stalker creeping in!
ไม่ โอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
defeat checkpoint ป้อมปืนอยู่ไหนวะ
They're here!
เฮ้ยอะไรอะยังไม่ได้หาป้อมปืนเลยเนี่ย
A little extra.
ตายละ ตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกัน
ไม่ต้องแปลกใจ
เฮ้ยมาแล้วเนี่ย ยังก็น็อต ให้มาคุ้มกันในบ้านเดี๋ยวไปยิงไอ้เนี่ย
ยิ่งอะไร
จะไปยิงปืนกลไม่ได้กัน โอ้ยโอ้ยลบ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  แม่งไม่ได้ใส่ป้อมอันนี้ละ ใครโดนอยู่น่ะ โอ้ยตัวระเบิดโอ้โห เฮ้ยเต้ยช่วยด้วยเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่ข้างบนสะพานแล้วทำไมวิชันไม่ไม่ใช่มาขึ้นสะพาน
มามาช่วยทีตรงบันได
โอ้โห
จะไปเปลี่ยนปืนเมื่อกี้
มีคนไปช่วยยัง
มีแล้วมีแล้ว
Swapping out!
เห็นปืนแวบ
งงเหมือนกันบอดก็อยู่ไม่ช่วยวิชัน
ๆโอ้บอทหายแล้ว
โห ปืน กระสุนหมด
ลงกระบาลสูงมาก ป้อมปืนอีกอันอยู่ไหนวะ
มันให้เราไปต่อแล้วตรงนู้น
อ้าวหมดแล้วเหรอไวจัง
หมดแล้ว
ไป หมดหาป้อมปืนอีกอัน
มันหมดไวกว่าเมื่อกี้เพราะว่ามันมี screamer อยู่บนตึกนู้นโคตรไกลอ่ะมันร้องอยู่ตรงนู้น
อ๋อเหรอ
เขาไปเล็งยิงมันกว่ามันจะตาย
God, I hope you're right about this guy like
แต่บ้า
ตอนนี้เราวิ่งแบบรวดเร็วเลย
bullshit.
เราไม่ต้องไปสนใจเราถึงเร็วแน่นอน เพื่อกลับไปที่เดิมโอ้ยหนู
Get inside and board up that door.
รอบนี้มีหนูเหรอ
เออรอบนี้มีหนูโอ้โอ้โอ้
Got me!
ไปดิมาดิเฮียหมูเหรอหมูเหรอ
This'll do.
ทำไรอ่ะ
เปลี่ยนปืนมีของไหม
ห้องนี้น่ากลัว
ไม่มีโอ้ยมันมาตรงนี้
เหมือนมีตัวเข้ามาแล้ว
ไปต่อเลยอ๋อเฮ้ยโดนอีกแล้วโอ้โห
Thanks.
โดน บ่อยชิบหายไปต่อเร็วฮะ
I owe you.
ตัวอะไรเหรอ
ให้ตัวกระโจนอ่ะอืม
ไม่ใช่อะไรกล่องอะไร
ปล่อยโดนอ่ะ
ไปโหตกใจ
โดนอ่ะ
เอ้ยยังยังยังแฟด
มาได้ยังมายังเราไปช่วย
ถอยก่อนโหโห
ล้มยังล้มยัง
ตกเนาะ
เรียบร้อยไปต่อฮะเราต้องไปบ้านกรีนโกด็อกเตอร์อเล็กอะไรอะปืนอะไรอะขอดูปืนก่อนนะเฮ้ยปืนไฟก็แต่ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไปไปไปต่อ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวไอ้กับดักอยู่ไหนอะหากับดักแป๊บนึงนะมันต้องเอากับดักไม่ได้ของมันไม่ได้อยู่ที่เดิมไงประเด็นเหนื่อยเหรอ
Get the doc out?
กล่องกับดักเปลี่ยนที่อีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยขนาดดีไม่เอาเอ้ยเอาก็ได้วะ
เติม กระสุน แป๊บ
Does the job.
นี่
โอเค
เติมโดน
อยู่ในเท่จังเลย
อันนี้ไงป้อมปืนติดตรงไหนดีวะติดตรงนู้นดีกว่าไม่มีคนดู
เน่าโอ้ปิดได้ด้วยนี่
Side until it's over. I set up an auto turret.
ใช่ใช่ โอเคเรียบร้อยตอนนี้ปิดละป้องกันบ้านเฮ้ย secondary
ไม่ใช่มาทางนี้
ขึ้นมาข้าง บน
This'll do.
ข้างบนนี้เรายังไม่มีการปิดกั้นอะไรทั้งนั้น
นั่นงั้นก็ลองมาเล่นตรงนี้แหละ
ใครตกใจตกใจไม่ใช่
นี่ไงมันจะเข้าทางนี้
Reloading!
มันมีตัวร้องอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ตรงไหนวะ
นู่นไงแดงๆที่เป็นแดง
เฮ้ยตอนนั้นมีป้อมปืนเต้ยพาไปเอาได้ปะ
ๆตรงไหนเหรอ
ฝั่งเนี้ยเห็นไหมกล่องกล่องเรือ
ไปดิ ไปดิไปดิ
ไป ลงมาด้วยกันมาแทงให้หน่อย
Moving in! That's maxed out! Watch the fumes!
ทางทางไหน
มาทางเนี้ยไม่เป็นไร วะ
This will be a deterrent.
โอ้แค่หนาม
Stalker!
เองไม่น่าผ่าเมาเลยเอาไปกลับกลับกลับหนามโง่ๆอันหนึ่ง
Creeping in!
เฮ้ยโดนโดนตะครุบ
เฮ้ยตอนนั้นกำลังช่วย
Got the lurker.
มามากลับมากลับมา
อ่ะ เข้าเข้าทางไหนอ่ะ
อันนี้ก็ได้ แม่งก็ เฮ้ย screamer ฆ่ามันดิ
มันร้องตั้งนานแล้ว
เราต้องไปฆ่าตัวร้องก่อนแม่งเรามาเรื่อยๆ
มันอยู่ตรงไหนไม่รู้ เขาจะตายว่ะวิชั่น
โอ้ยกระสุนหมด
มันอยู่ทางไหนอ่ะเขาหลงทาง
อยู่ข้างนอกหลงทางเหมือนกัน ยิงไม่ถึงอ่ะ
I'm empty!
โอ้ยปืนกระสุนปืนหมดยิงได้ไหม มีปืนยิงไหม ตายแล้วตายแล้วรู้แล้วปะ
ได้แล้วเหรอ
กลับกลับกลับใช่ใช่ใช่กลับได้ไหม
อุ้ย ยังไม่ได้โอ้โหเต็มทางเลย โอ้โหโดนตะครุบ
แป๊บนึงนะกระสุนหมด
โอ้ย
เดี๋ยวไปช่วย
เดี๋ยวมา
ถ้าเต้ยไปตรงนั้นได้ไงอ่ะ ถ้าเต้ยมาอยู่นี่
ปึ๊บมามาแล้ว
กลับมาก่อน
อ้าวแล้วทำไมเขาอยู่คนเดียวเลย
ทุบเต้ยขึ้นมาไง
เขาต้องอยู่ไหน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน เข้ามาก่อน จะปิด barricade แล้ว
เข้าทางไหน
ตรงกลางนี่ไง
เขาเข้าได้เหรอเออ
ซ่อมได้ไหมเนี่ยเอาซ่อมไม่ได้เหรอ
For a lurker.
ซ่อมให้หน่อย
น่า
คือซ่อมไม่ได้หรอ เสร็จแล้ว
เอา defend house สำเร็จ
Come and get.
เราเราต้องไปค้นหาอะไรอีกอ่ะ ฮะ
นั่นดิมันต้องค้นหาอะไร เฮ้ยข้างบนนี่มันมีคน มีซอมบี้
อู้ นี่ไง เปิดทางแล้ว
นี่ไงเราเราไปหา
นั่นไงวิชั่นออกมาทางนี้
เราต้องไปหากระเป๋าใช่ไหม
ใช่ใช่หากระเป๋า
กระเป๋ากุญแจมาเปิดดิห้องไอ้นี่เตยรอด้วยสิ
เอาไม่เอาเหรอมาเร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนตะครุบนะ ช่วยไม่ทัน
Lock and load!
มามามา
นี่
ปืนคนเล่นสบายกว่าจริงด้วยบ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเต้ยรอแป๊บนึง เปิดกล่องก่อน ไม่ปืน ไพมารี่ อุ้ย ของดีเอานี้แหละมาพร้อมละ
มา
มาล่ามา โอ้ยระเบิดโอ้โหไม่ทันแล้ว
มีระเบิด
Spotted a screamer!
ปืนกูมันแรงไหมล่ะเนี่ย
กระเป๋าเอ้ยโดนตะครุบแล้วโอ้โห
นั่น มาแล้ว
Sucker! Creeping in!
I thought he had me.
กระเป๋าอะไรอ่ะวิชั่นจำจุดได้ไหม
เดี๋ยวเราฮิวก่อน มันมันน่าจะเปลี่ยนที่นะคิดว่า
มีระเบิดไหม
เดี๋ยวขึ้นไปดูให้ข้างบนนะ ตอนแรกมันอยู่ข้างบน
Heading up these stairs.
Kill that screamer!
โอ้ยมีตัวร้องอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย screamer
นี่เปล่า นี่ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วหนึ่ง
โอเคงั้นลงไปอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ย Juggernaut
You shot me!
ช็อตมี่ห้าไล่ เปลี่ยน
จะตายแล้วช่วยด้วย
เปลี่ยนเป็นทอมมี่เอากระสุนหมด
อ่ะตายแล้วอ่ะ
อันนะ
โอ้โหอะไรนะขนาดนี้
โอ้โหเยอะจังอะ โอ้ยทอมมี่ยิงมันจังวะ
โอ้
โอ้ย reload ช้า reload ช้า
ไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน
ไปไปไปรับไปนึงเอาเก็บโดนก่อนนั่นไงไปหาตัว Screamer เฮ้ยใครโดนอะ
อุ้ยว้า
Spotted a lurker!
จะคุบเราเก่งจังเลย ให้เราได้ฮิวเอ้ยฮิวตัวเองดิจะไปกลัวอะไรเพื่อนเหรอ
เฮ้ยกูไปฆ่าสกีเอ้ยเพื่อน
เอ้ย เพื่อนอยู่ทำอะไร
เพื่อนมายังพร้อมยัง
ใครเขาพร้อมอ่ะ
มามามาด่วนด่วนด่วนออกมาด่วน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้ตัวระเบิดตัวตัวระเบิดคุบ โอ้ โอ้ยขอฮิวแป๊บนึง โอ้ยยังไม่มีฮิว
มาเร็ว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  โคตรไกลเลย ต้องไปทางนู้น
รอแป๊บรอด้วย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 อย่าเพิ่งรีบ
ไปทางนู้น
ตามไปทัน
อ้าวไม่ใช่ทางนี้ผิดทางทางนู้น
มามา
ทางนู้นทางนู้น
มี นี่ไงกระเป๋าโปะ ไม่ใช่หรอ ที่ปั๊มหัวใจ เก็บไปก่อนเฮ้ยนี่ไงกระเป๋า
นี่ไงข้างล่าง
มีที่ฮิวไหมเนี่ย
Got case two.
ไปกลับกลับกลับ
Let's grab Gringold.
กลับกลับกลับ
โอเคครับ ข้างบนมีอะไร
Let's get these codes back to base and fire up the satellite link.
ขึ้นข้าง บนได้ไหม แต่เราไม่ต้องไปหรอก
Heading up these stairs.
ช่างมัน ตรงตรงนี้เลยมา
ลงนั้นได้เหรอ
ได้ได้
ทำไมเขาวิ่งไม่ไป
โอ้โหเกือบโดนแล้วไงโอ้ระเบิด
อุ้ยระเบิด
What are you shooting
ขึ้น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 ข้างบน
เลย
โอเคมีคนออกมาแล้ว
Get in here.
เข้ามามา
เข้าไปข้างในเหรอ
ใช่
Phoenix, we have the doctor.
ไปต่อ ข้างหลัง เราต้องไปที่เฮลิคอปเตอร์
ใช่ไปกันเฮลิคอปเตอร์ด้วย
เฮลิคอปเตอร์ นั่นไงกระสุน กล่องกระสุน
เปิดโดรนก่อน แล้วเก็บโดรนใหม่
นี่มี vision มีไอ้นี่ยา
ไหน
ไอ้ฟืนพลังชีวิต
ไหนวะ อ๋อเจอละ
นั่นไง
ยิวก่อนแป๊บนึงนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงตรงนั้นหน่อยน่ะที่มันปีนอยู่อะเห็นไหมฝั่งนึงอะ
ทางไหนอะ
ฝั่งข้างหลังเต้ยอะ
มีเหรอโห
มันจะไปหาคอปเตอร์ยิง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 
คอปเตอร์อยู่ตรงไหนอะแล้วเราต้องไปทางไหน
อยู่ฝั่งนี้ไงฝั่งที่ mark หัวกะโหลกอะ
ฝั่งที่มาหัวกะโหลกฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งหัวกะโหลกอะต้องฆ่าซอมบี้ก่อนมันจะขึ้นไป มันจะปีน
Good stuff.
ตรงนู้นไม่เห็นมีใครยิงมันเลย นู้นมันให้ไปทางนู้นเหรอ แล้วเราไปไงอ่ะ
ไม่เราต้องยิงไม่ให้เฮลิคอปเตอร์พัง มันจะ ยิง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  ที่มันเกาะคอปเตอร์อยู่อ่ะเดี๋ยวเราแพ้เดี๋ยวเราแพ้
เราไปหาคอปเตอร์ใกล้ๆไม่ได้
ไม่ได้น่ะเราต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน
โอ้ยโดนโอ้โห Mission สำเร็จ
มี มีปืนไหมเออนั่นแหละ นี่ไงแล้วก็เราไปต่อได้เนี่ย เราต้องการอย่างนี้แหละ
โอ้ยนี่ไงโอ้โห ขอยาหน่อยจะตายอุ้ยมันมาอีกแล้ว
Ah, yeah, this will do.
จะได้มาช่วยหน่อยจะเก็บยา
Swapping out!
เฮ้ยเราต้องไปกันซอมบี้อีกแล้วอ่ะ
โอ้ยยังไม่ได้อยู่เลยตีมันแล้ว
มามามาตรงนี้เดี๋ยวคุมกันให้
Another swarm is climbing the wall.
หิวแล้วไม่เป็นไรนู่นนู่นนู่นซอมบี้เพียบเลย
เต้ยดูขวาให้หน่อยเดี๋ยวยิงซอมบี้จากตรงนี้
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ไปยิงตรงซอมบี้หน่อยตรงหัวกะโหลกอ่ะ เดี๋ยวไปเติมกระสุนแป๊บนึงนะ ยิงตรงหัวกะโหลกให้หน่อย
โอ้ยโดนโอ้โหตัวใหญ่โดนตัวใหญ่โอ้โหโดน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 กระทืบใหญ่เลยอ้าวโดนกระทืบ เรียบร้อยไม่รอดสามลุมแปด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ โอ้ชิบหายแล้วเพื่อนตายหมดเลย อ้า โอ้โอ้โอ้เรียบร้อยแพ้อีกแล้ว
Knocking them down!
ยังยังยังได้อยู่ยี่สิบวิ
Reloading!
ก็เราไม่ยอมมาป้องกันอ่ะเราไปอยู่ไกลอ่ะ
มันยังวิ่งไม่ถึงไงตรงเนี้ยก็โดนลุมสกรรมกันแล้วนะ ล้มกันละนาวเลย
Press security.
ไม่อะไรก็ไม่รู้มันคืออะไรไม่รู้ Defense Helicopter ทำไมเพื่อนมึงหน้าตาเหมือนซอมบี้จังวะแยกไม่ออกเลยเนี่ย ว่าไหนเพื่อนไหนซอมบี้
โอ้มาแล้ว โอ้
Break for a bull rush!
เฮ้ยแล้วตัวระเบิด ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ฮิวก่อนครับฮิวต่อหน้าต่อตาเลยฮะ
Got the lurker.
ยิงมาข้างบนหน่อยยิงมาข้างบนหน่อยยิงมาข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก่อน สุดหมดเฮ้ย
Oh, what's up?
กระสุนหมด
What the fuck is going on, Phoenix? I need more time.
เลือดก็จะหมดด้วย
ติดที่อะไรวะขึ้นไปไม่ได้หรอ
อ่ะมันไม่ให้ขึ้นไปมันให้เราอยู่แค่ด้านล่าง
Reloading!
ถ้ามันขึ้นไปบนนั้นเราต้องยิง โอ้ยอยู่หมอบเป็นสายหมอบแล้ว
แป๊บนึงนะ ให้เดี๋ยวให้บอทชุบเดี๋ยวคุมกันให้ โอ้โหเชียบหายละ
อีกอีกอีกไม่นานอีกไม่นาน เพื่อความเพื่อความปลอดภัยของเฮลิคอปเตอร์
กระสุนจะหมดแล้ว
ขันอย่างเดียวอ่ะเขาอ่ะ
Knocking them down!
คุมกันทีคุมกันทีอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวยิงแมชชีนกัน
สำเร็จแล้วให้เราทำอะไรให้เราขึ้นเหรอ เนี่ย
เอาเฮีย รอแป๊บ กำลังไป
ทำอะไรอ่ะ
จะล้มจะล้ม อ่ะ
Everybody okay?
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่ไง
Anyone get bit?
มาแล้ว
I'm okay.
โอ้โห โอ้โห I'm okay
Look at him.
กูไม่โอเคเลย
They never stop.
We could fight our whole lives and never make a goddamn difference.
I think I can help with that.
โอ้ชนะแล้ว
ต้องปวดฉี่เดี๋ยวมา